กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ ขอนอบน้อมแด่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้พุทธปัญญาแชนแนล ขอนำเสนอ บทสวดมนต์ก่อนนอน และอานิสงส์ของการสวดมนต์ค่ะ บทสวดมนต์ก่อนนอน นับเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขขึ้นได้ โดยที่ในแต่ละวันเราต้องพบเจอเรื่องราวมากมาย ทั้งเรื่องที่ทำให้ชีวิตเป็นสุข ไปจนถึงเรื่องราวแย่ๆ ที่ทำให้ชีวิตวุ่นวาย เมื่อกลับถึงบ้านเราต่างหาเวลาพักผ่อน อยากนอนหลับสบายเพื่อลืมเรื่องราวแย่ๆ การท่องบทสวดมนต์ก่อนนอน จะช่วยให้เรามีสติ มีสมาธิ จิตใจสงบผ่องใส อีกทั้งยังเป็นการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้ทำมาในแต่ละวัน ให้กับเพื่อนมนุษย์หรือสรรพสัตว์ต่างๆบนโลก เมื่อเรามีสมาธิ จิตใจเย็นลง จะทำให้เรานอนหลับสบาย ตื่นเช้ามาจะรู้สึกสดชื่น ตื่นเช้ามาจะรู้สึกสดชื่น พร้อมที่จะสู้กับงานหรือการเรียนได้อย่างมีความสุข ซึ่งในบทสวดมนต์ก่อนนอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นบทใดก็ตาม ล้วนแล้วแต่มีอานุภาพในตัวเองอยู่มากมาย อีกทั้งยังแฝงไปด้วยข้อคิดดีๆ ที่จะเป็นหลักนำทางให้เราดำเนินชีวิต ในทุกๆวันไปให้ราบรื่น ฉะนั้นแล้ว การสวดมนต์ก่อนนอน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ยิ่งปฏิบัติทุกวัน ก็จะส่งผลที่ดีในเรื่องของสมาธิ ปัญญา ทำให้ใจของเราสามารถพิจารณาเรื่องต่างๆได้อย่างละเอียด รอบคอบ และใจเย็นมากขึ้นค่ะ ซึ่งอานิสงส์จากการสวดมนต์ มีดังต่อไปนี้คือ อานิสงส์ของการสวดมนต์ข้อที่1 สวดมนต์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เป็นบุญที่ได้กล่าวคำศักดิ์สิทธิ์ ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ บทสวดมนต์นั้น มาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าที่ได้ทรงสั่งสอนสาวก และมีการจำและท่องสืบกันมา จนถึงมีการจดบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ผู้ที่ได้มีโอกาสสวดมนต์ในชีวิต เป็นการเปล่งคำศักดิ์สิทธิ์ถวายเป็นพุทธบูชาพระพุทธเจ้า และย่อมได้บุญและกุศลมากค่ะ อานิสงส์ของการสวดมนต์ข้อที่2 ผลดีต่อร่างกาย คนที่สวดมนต์เป็นประจำนั้น ทางการแพทย์สมัยใหม่รับรองแล้วว่า การสวดมนต์ทำให้เกิดความสุขได้จริงในจิตใจ ส่งผลต่อร่างกายให้หลั่งสารความสุขออกมา ร่างกายจะเข้มแข็ง ใบหน้าสดใส ครูบาอาจารย์ในสมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน ทราบถึงเคล็ดลับสำคัญ โดยให้สังเกตว่าท่านจะมีอายุยืนมาก และบรรพบุรุษของเรานั้น ท่านสวดมนต์เป็นประจำ อายุท่านจึงยืนยาว ไม่เหมือนคนในปัจจุบันที่เหินห่างการสวดมนต์มาก อายุจึงสั้น อานิสงส์ของการสวดมนต์ข้อที่3 เป็นการบำเพ็ญภาวนาอย่างหนึ่ง ทำให้มีสมาธิจิตใจแจ่มใส การสวดมนต์เป็นการสร้างสมาธิวิธีการหนึ่ง เมื่อจิตที่มีสมาธิย่อมแจ่มใส มีกำลัง คิดอ่านแก้ไขปัญหาอะไรก็จะทำได้ง่าย เพราะมีสติกำกับอยู่ อานิสงส์ของการสวดมนต์ข้อที่4 เป็นที่โปรดปรานของเหล่าเทพเทวดาและเหล่าดวงจิตวิญญาณทั้งปวง แม้ผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นพรหมเทพเทวดา สรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย เมื่อได้ยินบทสวดนั้น จะพบกับความเย็นสบาย คลายทุกข์ ทำให้นิยมชมชอบคนที่สวดด้วย และเมื่อได้ยิน ก็จะช่วยปกป้องรักษาคนที่สวด อานิสงส์ของการสวดมนต์ข้อที่5 เกิดบุญจากการแผ่เมตตา เมื่อสวดมนต์เสร็จสิ้น มีการแผ่เมตตาแก่ตนเองและเหล่าสรรพสัตว์ ย่อมเกิดอานิสงส์บุญเกิดขึ้น อานิสงส์ของการสวดมนต์ข้อที่6 ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนที่สวดมนต์เป็นประจำนั้น ย่อมได้รับการอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสมอ เพราะเป็นผู้สร้างกรรมดีจากการสวดมนต์และแผ่เมตตา อานิสงส์ของการสวดมนต์ข้อที่ 7 สร้างสิริมงคลต่อตัวเองและครอบครัว ปัดเป่าภัยพิบัติ โรคร้าย ทุกบทสวดมนต์นั้น มาจากอักขระที่ศักดิ์สิทธิ์ มีอำนาจดลบันดาลให้สิ่งอัปมงคลนั้นออกไปจากชีวิต และสร้างสิริมงคลให้กับคนที่สวด ยิ่งสวดมากก็จะมีสิริมงคลมากขึ้น ทำอะไรก็สำเร็จโดยง่าย อานิสงส์ของการสวดมนต์ข้อที่ 8 สามารถแผ่บุญไปช่วยผู้อื่นที่เดือดร้อนได้ บทสวดมนต์ทุกบทนั้น สามารถแผ่บุญกุศล ไปช่วยผู้อื่นที่เดือดร้อนได้ทุกเรื่อง ยิ่งเป็นสายเลือดเดียวกันจะยิ่งเร็วขึ้น เพราะมีทั้งบุญและกรรมผูกพันกันมา อานิสงส์ดังที่กล่าวมาข้างต้น คงจะพอทำให้ทุกท่านเข้าใจ เรื่องอานิสงส์หรือประโยชน์ที่จะได้รับจากการสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ ตลอดจนการแผ่เมตตาเป็นอย่างดีแล้ว อย่างไรก็ดี นี่เป็นเพียงประโยชน์เบื้องต้นเท่านั้น ความจริงแล้วมีอานิสงส์ที่จะได้รับทางอ้อม ทางลึกอีกมากมายกว่านี้นัก เริ่มต้นบทสวดมนต์ก่อนนอน กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ ตามด้วยคำบูชาพระ อิมินาสักการเรนะตัง พุทธัง อภิปูชยามิ อิมินาสักการเรนะตัง ธัมมัง อภิปูชยามิ อิมินาสักการเรนะตัง สังฆัง อภิปูชยามิ หลังจากนั้นแล้ว จึงเริ่มกล่าวบทสวดมนต์ตามปกติ เสร็จแล้ว ที่สำคัญไม่ว่าจะกล่าวบทสวดมนต์ใด อย่าลืมที่จะกล่าวบทแผ่ส่วนกุศล ดังนี้ บทแผ่ส่วนกุศล อิทังเม มาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม ญาตินางโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม คุรูปัชญาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุ คุรูปัชญาจริยา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทัง สัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ ซึ่งการสวดมนต์นั้น ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับทุกคนในยุคนี้ สะดวกมากในทุกเพศทุกวัย และไม่ใช่เรื่องของคนแก่อีกต่อไป บทสวดมนต์ต่างๆ มีการเผยแพร่ออกมามากมายในรูปแบบต่างๆ ซึ่งในปัจจุบัน การสวดมนต์เข้ามามีบทบาทในชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มเด็กหรือวัยรุ่น ก็หันมาสนใจการสวดมนต์กันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ก่อนนอน ด้วยบทสวดตามปกติ จนไปถึงคาถาชินบัญชร บทสวดยอดพระกัณฑ์พระไตรปิฎก และบทสวดอื่นๆอีกมากมายค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับพุทธปัญญาแชนแนลด้วยนะคะ